อ่ะสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ คูโบต้ายี่สิบสองแรงเพลาเดียวนะ พี ที โอ ใช้งานปกตินะครับ ยางหลังเป็นยางบั้งด้วยนะครับ อ่ายางหน้าก็เป็นอ่าถือว่าสวยอยู่นะ ใครมองหารุ่นนี้ไปตัดหญ้านะครับอ่า พี ที โอ มีสามรอบนะครับ มีหนึ่ง สอง สามด้วยอ่าใช้งานก็ปกตินะครับ วิ่งปกติอ่า <laughs> หางยกขึ้นปกตินะครับ ตัดหญ้านะอ่าถ้าปั่นนาต้องใส่ล้อเหล็กด้วยนะครับ เพราะว่าอ่ามันเป็นเพลาเดียวนะครับ เอาไปหยอกข้าวโพดได้นะครับเอาไปทำอะไรดีล่ะ <laughs> ก็อ่าสองหมื่นเก้าครับ ก็ถ้ามองว่าคุ้มค่านะครับ ก็อุดหนุนได้นะครับ อ่ะ ยกผันหลังดิ ก๊อฟ <laughs> ยกผันหลัง ยกผันหลัง ยกผันหลังหน่อย พอแล้วพอแล้วยกผันหลังหน่อย อ่ะยกผันหลังหน่อย ยกดูยกดู ยกผันหลัง ยกดิ ไม่ยกจะขึ้นได้ไงผันหลัง เฮ้ยก๊อฟ ยกผันหลัง เฮ้ย <laughs> อันนี้วิดีโอ เอออันนี้ผันหลังอ่ะเอาขึ้นแล้ว เออคนควบคุมยากกว่ารถอีก <laughs> อ่าวางลงอ่ะยกมายกมายกอีกทีนึง ยกขึ้น ยกขึ้น ยกผันหลังขึ้น เออ เออ พี ที โอ มีรอบเร็วเนี่ยฮะนี่เร็วครับ อ่าขาหลังว่างอ่า อ่าอ่ะใครสนใจครับสองหมื่นเก้าพันบาทนะสองหมื่นเก้าพันบาท เอาไปหยอกข้าวโพดนะ เอาไปทำรุ่นข้าวโพด หรือจะไปทำอะไรก็ได้นะครับ เครื่องดีนะครับ ไม่ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดอ่าดึงเข็มวัดน้ำมันเครื่องให้ดู ครับ น้ำไม่ดันด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า นี่ อ่า ไม่ไอ ไม่ไอ เพื่อน อ่า ครับ เครื่องดี เครื่องดี เสียงเพราะ อ่ะสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดศูนย์หกสี่สี่สามศูนย์นะครับ อ่ะ ก็ถ้ามองว่าคุ้มค่าเงินก็เข้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับ สองหมื่นเก้าพันบาทครับ